มือที่ 3 เครียดขอเคลียร์ หนิง ปณิตาไม่เจอเจรจาอย่างไรทั้งสิ้น เจอกันที่ศาล เอาจริงเจอกันที่ศาล ข่าวลือคนบันเทิงช่อง 8 ที่ได้ออกมาเผยข้อมูลบุคคลที่ 3 กรณีของหนิง ปณิตาและหนิง ปณิตาที่ได้เข้ามาคอมเมนต์และขอบใจที่แคปชั่นที่ปิ่น เกตมณีเรียกก็บอกว่าเกิดขึ้นแม่คนจะต้องสตรองก็ไม่ใช่สตรองหรอกพร้อมกับปลาสตรองเบอร์รี่นั่นเอง ส่วนปิ่น เกตมณีก็คอมเมนต์ตอบให้กำลังใจหนิงอย่างเช่นกัน และแม่ก็มีสติและสตรองนะคะ ในส่วนของแม่หนิงนั้นก็เจอคนสตรองมาแล้วแอบอ้างว่าคนสนิทผู้หญิงคนนั้นและไม่อยากจะพูดมาก และตามข่าวไปในวันเดียวกัน และอาจจะเป็นพวกหนึ่งที่ไม่ค่อยห้ามข้อห้ามเพื่อตัวเองและก็มีเจ้าชู้กับคนอื่น ส่วนเรื่องการหย่าแม่หนิงก็บอกว่าหย่ากันแล้ว แต่ก็ต้องมีเรื่องเอกสารและขอ ตกลงตอนนี้กำลังจะพูดคุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดูจะเป็นค่า ปากและได้ต้องเป็นหลายๆเอกลักษณ์และ เอกสารและเพื่อวันหนึ่งพี่จินก็ได้มีครอบครัวคนอื่นแล้วก็มีลูกสิ่งที่พูดไว้อาจจะไม่ได้เป็นตามที่พูด พี่จินก็เป็นคนเสมอเสมอและเพราะเราเขาก็อยากจะหย่าพี่หนิงก็เซ็นให้แล้วแต่พี่จินก็ยังไม่มาจัดการเรื่องเอกสารเลย และใบนี้ก็ยังไม่ใช่ใบหย่าและเป็นใบที่ข้อตกลงและผู้หญิงที่หากทางฝันมนเหมือนเอาไปที่โพสต์ทะเลาะกันว่าเขาหย่ากันแล้ว แต่จนเกิดเป็นข่าวหรือข่าวลือหย่าขึ้นมาและก็ไม่ได้เซ็นใบหย่าแต่แน่นอนจริงอย่างเซ็นแน่นอนไหมพี่จินรวยมากและแต่10 ล้านก็ถ้าเป็นฉันฉันก็ขอ100 ล้านได้เลยเพื่อความมั่นคงและอันนี้ก็ยังไม่รู้เลย แต่พี่จินก็พอเป็นฝ่ายชายเลือก มาเคลียร์ด้วยไม่ใช่เหรอไม่ใช่ และก็ยังได้ยินข่าวแว่วๆว่าตอนแรกแม่หนิงนั้นก็อยากจะเป็นประทับครับ หลักประคองและ ปรับปรุงเรื่อยๆพยายามยื้อให้ถึงที่สุดแม้ในวันที่วิกฤตเหมือนว่าก่อนแล้วก็ยังอย่างไรเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปและเพื่อครอบครัวแม่ก็ทำเพื่อครอบครัวฝ่ายชายและกันแม่หนิงนั้นก็บอกทนทนหน่อยอีก3 เดือนรอเผื่อสามีจะปรับปรุงตัวนั่นเองก่อนจะมีภาพที่สนามบินแฟน เธอนั้นมาคุยและพี่หนิงก็เคยพอแล้วนะฉันก็เหนื่อยฉันก็บอกว่าฉันไปซุ่มที่ฮ่องกงและผู้หญิง ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้ามาบอกฉันอีกเลิกให้จะเลิกกับเขา แต่ก็ยังเหมือนไม่เลิกกัน แต่ก็ได้ยินมาเป็นแบบนี้ และผู้หญิงคนที่เคยเป็นเพื่อนสามี ก็หนิงมานานแล้ว เคยเห็นเขาฉันก็ไม่นั่งไลฟ์ดูสมัย 8 เดือนที่แล้ว แต่ตอนแรกก็นางก็ยังเริ่มต้นด้วยกันเอ็นดูอยู่แล้วนางก็เปลี่ยนไปไอจีเหมือนก่อนเข้าไปยังทักทายหายเอ้ยยังไงเพื่อน แล้วก็มาบอกแบบนี้เลย ตอนแรกหนิงก็คิดว่าสามีกิ๊กกับอีกคนหนึ่ง แต่ไปมาก็กลับมาเป็นคนนี้ที่เห็นที่สนามบินแล้วก็เห็นแล้วบอกมาบอกว่าแม่หนิงก็มีลูกสาวเอาเป็นภาพนี้ไปเห็นแม่คอนเฟิร์ตแม่หนิงก็บอกว่าคนเดียวกันกับลูกสาวเล่าเลยและแม่หนิงก็บอกว่าฉันคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งและพอลูกมาเล่าให้เพิ่งรู้ว่าเป็นคนนี้ลูกมาเล่าให้ฉันฟังไม่เชื่อและแม่ก็เลยใช้สิทธิ์ที่ความเป็นเมียตอนนี้ก็ฟ้องกับผู้หญิงคนนั้นแล้วแต่ผู้หญิงที่เป็นข่าวกับพี่จินนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและก็ยังคงจะอ้างว่าเป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนด้วยกัน ขาวงเข้ามาเขาคนเป็นเคลียร์กันด้วยนะ และพิธีกืออื่นแม่หนิงก็บอกว่าจะเครียดและทำไมและคนที่เครียดก็คือเมียหลวงไม่ใช่แกถ้าเครียดก็เลิกกันกับเขาไปจะไม่ต้องเครียดเขาก็เครียดแม่ก็อยากถ้าเครียดกับแม่หนิงเครียดกับเขาหรอแม่ก็บอกไม่เครียดไม่เจอจนาซาอย่างไรทั้งสิ้นไปเจอกันที่ศาลอย่างเดียว